เทรนด์โลกแข่งกันลดซีซีเครื่องยนต์ แต่ Isuzu กลับเพิ่มซีซีจาก หนึ่งจุดเก้า เป็น สองจุดสอง ลิตร ถือว่าเป็นปิกอัพรุ่นเดียวในตลาดในช่วงหลายปีที่มีการขยับเครื่องยนต์ให้ใหญ่ขึ้น แม้ในช่วงเกือบ สิบ ปีก่อน Isuzu จะลดขนาดเครื่องยนต์ดีเซลจาก สองจุดห้า ลิตร เป็น หนึ่งจุดเก้า ลิตร แล้วก็ตาม แต่ หนึ่งจุดเก้า ดังกล่าว ตอนนี้ถูกแทนที่ด้วย สองจุดสอง ลิตร เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แม้ดีเซล หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี จะยังทำตลาดในรุ่น Mild Hybrid และยังผลิตสำหรับตลาดส่งออกอยู่ก็ตาม สำหรับเครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี ของ Isuzu โลดแล่นในตลาดเมืองไทยเกือบ สิบ ปีแล้วนะครับ ซึ่งเป็นไปตามกระแสนิยมในยุคนั้น ที่เริ่มพากันลดขนาด ซีซี ของเครื่องยนต์กันมากขึ้น จุดประสงค์เพื่อคุมการปล่อยค่ามลพิษไอเสียให้ต่ำลง ทำให้ Isuzu พัฒนาดีเซล หนึ่งจุดเก้า ลิตรใหม่ เพื่อทดแทนดีเซล สองจุดห้า ลิตรเดิม นอกจากจะเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้นแล้ว ยังให้พละกำลังเพิ่มขึ้นด้วยเช่นกัน ซึ่งมีกำลังมากขึ้น สิบสี่ แรงม้า แรงบิดเพิ่มขึ้น สามสิบ นิวตันเมตร ในขณะที่คู่แข่งก็มีการลดซีซีเครื่องยนต์ลงเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นคู่แข่ง Toyota Vigo สู่ Revo ดีเซล สามจุดศูนย์ เหลือ สองจุดแปด ลิตร และ สองจุดห้า เหลือ สองจุดสี่ ลิตร Ford Ranger จาก สามจุดสอง และ สองจุดสอง ลิตร ปัจจุบันจะมีตัวเลือกเป็น สองจุดศูนย์ ลิตร ทางด้าน Nissan Navara เปลี่ยนจาก สองจุดห้า เหลือ สองจุดสาม ลิตร เช่นกัน แต่ล่าสุด Isuzu กลับเพิ่มเครื่องยนต์ให้ใหญ่ขึ้นเป็น สองพันสองร้อย ซีซี โดยดีเซล หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี นั้น ถ้าเราพูดเฉพาะข้อด้อยของเครื่องยนต์ดังกล่าว หลายคนที่มีโอกาสได้ใช้งานจริง หรือมีโอกาสได้ลองขับ มักบอกว่าจุดด้อยจะอยู่ในเรื่องพละกำลัง แม้ตัวเลขกำลังจะไม่ได้เป็นรองคู่แข่งมากนัก แต่มีเสียงบ่นว่าเครื่องยนต์มีอาการอืด คันเร่งหน่วง ซึ่งจะส่งผลเมื่อมีการบรรทุกหนัก การเร่งแซงและการขึ้นเขา แม้ว่าจะไปได้แต่เหนื่อย ซึ่งนี่อาจจะเป็นเหตุผลหลักที่ทำให้ Isuzu ตัดสินใจถอด หนึ่งจุดเก้า ในตลาดเมืองไทย ทดแทนด้วยดีเซล สองจุดสอง ลิตร Max Force ใหม่ แม้ว่าการเพิ่ม ซีซี ของเครื่องยนต์ เราอาจไม่ได้เห็นในกลุ่มกระบะมากนักในยุคปัจจุบัน แต่การมาในครั้งนี้ของ Isuzu ก็เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพที่สามารถทำได้มากขึ้น และเป็นผลดีต่อลูกค้าชาวไทย เพราะแม้จะขยับ ซีซี ขึ้นมาจาก หนึ่งจุดเก้า แต่พบว่าจุดประสงค์ด้านการปล่อยมลพิษไอเสีย กลับทำได้ดีกว่าดีเซล หนึ่งจุดเก้า ลิตร ที่มีตัวเลขต่ำสุด หนึ่งร้อยหกสิบแปด กรัมต่อกิโลเมตร แต่ สองจุดสอง Max Force การปล่อยมลพิษน้อยลงอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า กรัมต่อกิโลเมตรเท่านั้น ดังนั้นแม้เครื่องยนต์จะมีขนาดใหญ่ขึ้น แต่ไม่ได้ปล่อยมลพิษมากตามนะครับ อีกอย่างคือพละกำลังเครื่องยนต์ใหม่สามารถทำได้ดีมากขึ้น ย้อนไปตอน หนึ่งจุดเก้า มาแทน สองจุดห้า ลิตร มีกำลังเพิ่มขึ้น สิบสี่ แรงม้า ตอนนี้ สองจุดสอง มาแทน หนึ่งจุดเก้า เครื่องยนต์ใหม่มีมากกว่า สิบสาม แรงม้า พร้อมแรงบิดมากขึ้น ห้าสิบ นิวตันเมตร สรุปได้ว่าเครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตรใหม่จาก Isuzu เข้ามาลบจุดด้อยของ หนึ่งจุดเก้า ไว้หลายด้าน บริษัทเผยว่าให้ความประหยัดน้ำมันมากขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ อีกด้วย ถ้ามองถึงการใช้งานโดยทั่วไป สองจุดสอง Max Force น่าจะตอบโจทย์คนไทยมากขึ้น และน่าจะช่วยเรื่องยอดขายเพิ่มมากขึ้นเช่นกัน เนื่องจากปีนี้ตกเป็นรองโตโยต้า ทางทางที่ไฮลักซ์เป็นโมเดลเก่ากว่า Isuzu หลายปี และทุกคนมีความเห็นอย่างไรคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ